ทุกคน เอ็นดูพี่ เอฟ ซี คนเนี้ยเขาพูดกับเขาเล่นกับน้องอะ ได้แล้วภาษาใต้วันละคำ สองแสบเจอของจริงเขาแล้ว เขาเป็นเพื่อนกันนะสองสาวนี้ เขาเป็นแฟนกัน เดี๋ยวก็บอกเป็นเพื่อน เดี๋ยวก็บอกเป็นแฟนสอง คนโก้กับป๊ายปายโอริโอก็เลยแกล้งเขา ระวังนะ แล้วใดๆทุกคน เป็นเพื่อนกันแล้วทำไมจะให้เขาไปจุ๊บกัน เป็นเพื่อนจุ๊บกันได้หรอ เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเขาก็ให้ตัวเองทำมั่งอะ ความแสบของเขาอย่าเลิกลักนะ อย่าเลิกลักนะสองแสบ เขาแสบมาก เอ็นดูอ่ะทุกคน แสบทั้งคู่ เอฟ ซี เราก็ไม่ธรรมดานะจ๊ะ เอฟ ซี ก็จะแกล้งน้อง น้องก็แกล้งพี่ พี่ก็แกล้งน้อง เออ ในความแบบว่า ผู้หญิงสองคนนี้เขาเป็นแฟนกันเนาะเขาก็แบบเตาะปลายไงอะไรอย่างงี้ ก็ดูเพื่อนเขาแล้วกันดูปฏิกิริยาเพื่อนเราก่อน อืม น่ารัก น่ารักมาก สนุกมาก คอนคืนนี้สนุกมากบอกเลยทุกคน สนุกจริงๆ
เสียงยังวะ
ไปตัวแจ้งหน่อยทางไหนล่ะเฮ้ย
เจ้ามวนผู้เดียวนะเอ่ย อ๋อเออลืมไป ฟังลาวไม่รู้เรื่อง ร้องอย่างเดียวเลย
แล้วน่าจริงจังเลยนะเอาพูดภาษาใต้ดิ นั่นดูดิ
ไหน ขอดูผัวพี่เขาหน่อย ไป ไป คนนี้มึงรับจบนะ คำอะไรอีก พี่อยู่บ้านพี่ไม่คุยกับเขาใช่ไหมเขาเหงาเนี่ย อ้าว
มัน
อย่าอ้าปากกว้างเอาออกไม่ออกไกลๆปาก
มันเป็นคำที่ใช้เวลาเราถูกใจอะไรสักอย่าง
เออ oh yes
ใช่เวลาเราถูกใจ
ว้าว oh yes oh yes oh yes
เตรียมพร้อมนะ
ครับ
คนนี้ถูกหลัดดวงจัง
คนนี้ถูกคนนี้ถูกคนนี้คนนี้ คนนี้ถูกรักดวงจัง
ไม่ใช่
เอาไหม
คนนี้ถูกรัดดวงจัง
คนนี้ถูกรักดวงจัง
มัน
อย่าไปพูดอยู่ภาคเรานะ
ใช่สุดยอดเลยพังเขาแหละไอ้จง
เอ๊ะ พี่ก็บอกเอาไอ้เฮียนี่ให้
เอาจริงเหรอได้ได้ที่รักเอาของมาให้เขาหน่อย
ลองให้ไปบ้างวันนี้เอาให้ไปบ้าง
มันออกสื่อไงเอาของมาให้หน่อย
ลองเอาให้ไปบ้าง
ได้เนี่ยเดี๋ยวเอาให้แป๊บหนึ่ง
อืมบอกผัวพี่เอามาให้ไปบ้าง
แป๊บเดียวรอเดียวใจตะกะเดียวแก้พี่ได้พืชไป
เจ้าก็บอกไปบันข่อยหูเรื่องเนาะ
<laughs> มาแล้ว
เอาไฮเอาไฮไผเป็นผัวไผเป็นเมีย
อันนี้ผัวอันนี้เมีย
เอา วันจันทร์วันจันทร์ใครเป็นผัว
ค่ะ
วันอังคารใครเป็นผัว
อันนี้เป็นผัว
วันจันทร์ใครเป็นผัว
อันนี้เป็นผัว
อังคารใครเป็นผัว
นี่เป็นผัว
พุธ
ผัว
พฤหัส
หนูเป็นผัวก็ได้
ไม่คืออยากรู้ว่ามีเปลี่ยนสลับกันเป็นผัวบ้างไหมเออ หรือว่ามันมีเคสอะไรเงี้ยเอาวันเสาร์อาทิตย์หนูเป็นผัวจันทร์ถึงศุกร์ให้เขาผัวเลยอะไรเงี้ย
ไม่เขาเป็นผัวแต่โพเมียแต่หนูเป็นเมียแต่โพผัว
คืออะไรวะ
คืออะไร
ฮะ ก็เขาเป็นผัวแต่เขาอ่ะจะออกสาวกว่าหนูแต่หนูเป็นเมียแต่หนูออกชายมากกว่าเขา
เออพี่ควรจะเป็นผัวเขา
ฮะ มันเป็นบ่ใดแล้วนะ
เอ้า กลัวเอื้อยนี่เป็นคนหลายจังหวัดดิ
จะเอาไหม
เอาเอาให้ไปเลย
นี่ค่ะ พี่ปายขา
หนูเอาไอ้เฮียนี่ให้
มิวเอาไอ้ซัดนี่มาให้
เอ้า เฮ้ย กูจำผิดนะเนี่ยกูเอาไอ้เฮียมาจากไหนวะเนี่ย เอา
มันเป็นความในใจของพี่นุกใช่ไหม
รีบไปรับไอ้สัตว์นั่นกับเขาเลย
นี่
เอาอะไรมาให้นะพูดชัดๆไม่ค่อยได้ยินเพราะว่าใส่ไอ้เนี่ย ชัดๆ
เอาไอ้ซัดนี้มาให้
พูดว่าอะไรนะ
เอาไอ้ซัดนี้มาให้
เอาอะไรมาให้นะ
เอาไอ้ซัดนี้มาให้
โถ่เอ้ย ไม่ห้ามกูเลยวะ
ให้ไปสิ นี่นี่วันนี้วันเกิดหนูแล้วก็หนูซื้อผู้มาให้
อย่ามาใช้คำนี้กับพี่นะ
เอาไปเลย
หนูอย่ามาใช้คำนี้กับพี่
ทำไม
หนูรู้ไหมพี่เป็นใคร
อ่ะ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 โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
กูของจริงกูมาของแท้มึงต้องโดนส้นตีนกูแน่ๆกูจะถีบแท้กูจะถีบแท้มึงก็ต้องโดนถีบหน้าเอาแต่แท้
เฮ้ย
เอาของจริงไม่เหลามึงก็ดูทัวกูจะถีบหน้ามึงมึงอย่ามานัวคนกระโทกโดนกระแทกกูถีบหน้ามึงแล้วก็ดึงมากระแทกฟันหน้าแล้วก็ดึงมากระแทกฟันหน้าแล้วก็โยกมากระแทกกระชอกกระชอกกระแจกกระตกกระตากกระตกกระแจก ไอ้ดิเอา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 ดิ เดี๋ยวตัว กูของจริง เอาว่าดูที่
กูมันของจริงกูมันของแท้มึงต้องโดนส้นตีนกูแน่ๆกูมันของจริงกูมันของแท้มึงต้องโดนส้นตีนกูแน่ๆกูมันของจริงกูมันของแท้มึงต้องโดนส้นตีนเดี๋ยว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 เขาไม่กลัวกูเลยเขาไม่กลัวเลย
เป็นคนคนแรกที่ไม่กลัวส้นตีน แม้แต่นักมวยระดับโลกอย่างรถถังยังกลัวและยังหลบหลีก แต่เขาจะ ให้จุดจุดพี่นะพี่ไปกอดเขาได้ไงเมื่อกี้หน้าพี่คือเต็มๆเลยนะถ้าเขาให้ไปป๊อก
พี่นุ๊กหนูไม่กลัวหนูมีของป้องกัน
เขาบอกเขามีของป้องกัน
อะ ประธานโทษคุณรัตตีมีคัน คุณ คุณมากับผัวคุณ
อ่า
เหรอ
เอาแล้วเมื่อกี้ใครพูด
ด้านนอก
อ่า
ในบ้านคือผัวกับเมียอยู่ด้านนอกเป็นเพื่อนสาวกันค่ะ
เออ